ถ้าพูดถึงป่า คุณนึกถึงอะไร ต้นไม้ สัตว์ป่า ลำธาร แต่เราจะไม่พูดถึงสิ่งเหล่านั้น เราจะพูดถึงพวกเขา ผู้พิทักษ์ป่า คนที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในป่า เดือนหนึ่งได้กลับบ้านเพียง2 วัน คนที่กินปลากระป๋องเป็นอาหารหลัก ต้องเดินเท้าวันหนึ่ง15 กิโล คนที่สะพายปืน เพื่อป้องกันสัตว์ป่า ต้นไม้ ลำธาร แทนพวกเรา
คือเราจะลาดตระเวนเพื่อสกัดกั้นพรานป่าจะลักลอบเข้าไปล่าสัตว์
ช่วงหน้าฝนนะมันจะลำบากที่สุดก็คือ ช่วงเราติดน้ำเราข้ามน้ำกลับไม่ได้ บางทีก็ไปติดหน้าผา เราข้ามไม่ได้ติดหน้าผาเราก็ต้องนู่นแหละขึ้นยอดเขา ถ้าเราอยู่ค้างอยู่กับที่หลายวันอาหารเราก็จะหมด
ตอนนี้ผมเกษียณแล้วแต่ผมยังเข้ามาทำงานอยู่เพราะความผูกพันกับป่า
จากความเจริญสิ่งเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรา ก็จะเป็นปัญหากับชีวิตของทุกคน ทั้งคนรอบๆป่าผืนนี้ และก็คนที่อยู่ในเมืองด้วยค่ะ ทั้งน้ำทั้งอากาศ เป็นงานที่ได้ทำเพื่อคนอื่น ซึ่งบางคนอาจจะมองไม่เห็นความสำคัญ แต่ตัวพี่เห็นมันเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคน
บางคนอาจมองไม่เห็นความสำคัญของหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่า แต่พวกเขาก็ยังยืนหยัดทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างสุดกำลัง เพื่อรักษาป่าต้นน้ำของคนทั้งโลก